ค่ะวิดีโอวันนี้นะคะทรายพามาที่ The Face Clinic นะคะที่เอกมัย ปกติแล้วจะเห็นว่าทรายพาต้นมาทำไฟสแกนที่หน้านะคะ แต่ว่าวันนี้จะพาตัวของตัวเองมาทำบ้างนะคะ วันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของการการดูแลรูปร่างใช่ไหมคะ ชื่อว่า Freeze Lipo นะคะ วันนี้ทรายก็คุณหมอจุ๋มที่ดูแลต้นก็ดูแลทรายเหมือนกันค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทรายจะต้องให้คุณหมอวิเคราะห์ร่างกายก่อนว่าส่วนไหนอะไรยังไงที่ควรจะทำได้บ้างค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้คุณหมออธิบายเครื่องนิดนึงว่ามันแบบมีการทำงานในลักษณะไหน
โอเค ก็คือจริงๆแล้วตัว Freeze Lipo เนี่ย หลักการของมันก็คือใช้ความเย็นไปทำให้ตัวเซลล์ไขมันของเราตาย ทีนี้พอเซลล์ไขมันของเราตาย ร่างกายเราก็จะค่อยๆกำจัดเซลล์ไขมันพวกนี้ออกไป ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดปริมาณไขมันได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเทียบกับวิธีการอย่างเดิมๆ อย่างกลุ่มพวกคาร์บอกซี่หรือว่าการนวดทั้งหลาย
อืม แต่นี้ก็คือจะไม่ไม่มีแผล
นะคะ
ไม่ไม่ต้องเจาะอะไรเข้าไป
เออไม่มีแผล ใช่ ก็คือจะเป็นเครื่องคล้ายๆจะเป็นหัวหนีบหนีบเอาชั้นไขมันเราเข้าไป แล้วก็ปล่อยความเย็นออกมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นความรู้สึกตอนทำก็จะแค่เย็นกับรู้สึกเหมือนกับมีอะไรมาหนีบชั้นไขมันเราเท่านั้น หลังทำเสร็จก็จะมีในเรื่องของรอยแดงที่เกิดจากความเย็น แต่ถ้าคนที่ผิวบางๆหน่อยอาจจะมีรอยช้ำบ้างเป็นบางจุดนะคะ
อืม งั้นเดี๋ยวทรายให้คุณหมอวิเคราะห์ก่อนว่าควรจะจำกำจัดจุดไหนบ้างนะคะ
โอเค
ทีนี้ก็จะเปิดพุงให้ดูนะคะ ไม่เคยเปิดให้ใครที่ไหนดูเลย แต่ว่าวันนี้มันจำเป็นนะ ก็จะให้คุณหมอดูว่าจะพุงหรือว่าจะต้นแขนต้นขาอะไรก็ว่ากันไปเลยดูกัน
โอเค ทีนี้เนี่ยโดยปกติแล้ว Freeze เนี่ยเอ่อจะค่อนข้างดีกับพวกกลุ่มที่เจาะไปแล้วไขมันจะค่อนข้างนิ่มเละๆนิดนึง แต่ถ้าเป็นหน้าท้องที่แบบค่อนข้างแน่นๆอย่างของคุณทรายเนี่ยเวลาทำแล้วถามว่าลดได้ไหมลดได้แต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรอยช้ำที่เกิดได้ง่ายขึ้น
คือมันจะเจ็บกว่าพวกที่ดึงออกมาแล้วยานๆใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะมันจะต้องใช้แรงดึงออกมาทีนี้พอใช้
อุ๊ย หนูพับตัว
ใช้แรงดึงออกมาปุ๊บแรงดึงมันมากมันก็จะต้องดูดแรงขึ้นพอดูดแรงขึ้นมันก็จะทำให้มีโอกาสเกิดรอยช้ำได้ง่ายขึ้น
อืม อ่า
แต่ว่าถ้าโอเคอย่างต้นขาที่ส่วนใหญ่ผู้หญิงเรามักจะมีปัญหาตรงเนี้ยถ้าเราจับจริงๆอ่ะจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันค่อนข้างนิ่ม
โอ้มัน
แล้วก็ดึงออกมาได้ค่อนข้างเยอะ
มันเต็มไม้เต็มมือคุณหมอมาก
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยปัญหาเรื่องรอยช้ำจะน้อยแล้วก็จะค่อนข้างเห็นผลเยอะสำหรับตรงแอเรียที่แฟตมันนิ่มๆนะ
อืม
อืม
คือถ้ามองขา อันนี้เมื่อกี้ เมื่อกี้แอบถามคุณหมอไปนิดนึงด้วย คือถ้ามองขาใจจะเป็นคนที่แบบเหมือนทรงขาสวย คล้ายๆคนขาเล็ก แต่ว่าพอเราสมมติใส่ใส่สั้นขนาดเนี้ย มันจะเห็นว่าแบบโอ๊ยขาสวย แต่พอสั้นขึ้นมาอีก มันจะเริ่มเป็นก้อนไขมัน มันจะเห็นเป็นก้อนตุยๆออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ที่คุณหมอดึงก็คือจะเป็นแบบ เห็นปะ แล้วมันก็จะดึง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  เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นจุดที่คุณหมอบอกว่าควรจะกำจัดมันไปซะ
อืมใช่ค่ะน่าจะง่ายแล้วก็ปัญหาเรื่องช้ำมันน้อยด้วย
ค่ะ อืม
อืม
อย่างนี้ถ้าสมมติทรายอยากดูว่าแบบตัวเองมีไขมันตกพุงแค่ไหนนั่งนั่งอย่างนี้ดูได้ไหมดึงออกมา
ได้
แต่มันก็จะได้แค่นี้
ก็คือถ้าสมมติว่าถ้าเรานั่งหย่อนหย่อนมันก็จะดึงออกมาได้เยอะขึ้น อย่างนี้เห็นไหมคะ แต่ว่าเมื่อกี้ตอนคุณทรายยืน
ยืน
มันจะเป็น body ของเราปกติ
อ่า
อ่าพอมันไม่พับขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาดึงออกมามันจะจะขึ้นมาค่อนข้างน้อย ซึ่งพอขึ้นน้อยแล้วเป็นไขมันแน่นๆเนี่ย
เจ็บ
โอ้มันจะเจ็บนิดนึงแล้วก็เห็นผลน้อย
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นพวกนิ่มๆอย่างเงี้ยทำครั้งหนึ่งก็เห็นว่ามันลง เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อการทำหนึ่งครั้งนะ
อ๋อค่ะ
อือฮึ
อย่างนี้อันนี้ทรายถามเผื่อไว้แบบว่ามันสามารถทำได้เฉพาะจุดใหญ่ๆหรือว่าแบบหลายๆส่วนในร่างกายไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วทำได้หลาย area ขึ้นอยู่กับขนาดของหัวเครื่อง freeze ที่เราจะใช้
อ๋อ มีหลายหัว
ใช่ มีหลายหัว ถ้า area ใหญ่เราก็ใช้หัวใหญ่หน่อย แต่ว่าถ้าเป็น area เล็กๆ หัวที่ใช้ก็เล็กลงมาด้วย
อ่า อย่างนี้ถ้าหนูมีปัญหาแบบว่าปีกหลังใหญ่แล้วเป็นไขมันก็สามารถทำได้หรือว่าท้องแขนห้อยก็ทำได้
อืม ก็สามารถทำได้ ก็ทำได้
อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นเราพูดกันอย่างนี้ก็ไม่เห็นภาพ เดี๋ยวไปลองทำกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องเชือดแล้วนะคะ ก็จะมีพี่เป็นพี่พี่เนี่ยค่ะพี่ทำค่ะ เขาจะเป็นคนทำให้นะคะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัวเครื่องค่ะ ให้ให้ดู ตัวเครื่องก็จะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะมีหัวคือหัวแบบนี้นะคะ อันนี้คือเดี๋ยวทรายจะทำตรงหน้าท้องก่อนนี่คือมานอนแอบเห็นอายอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเขาก็จะดึงเขาต้องปรับพนักพิงขึ้นมาให้เราเหมือนแบบนั่งแล้วให้ไขมันมันมากองกันอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เราก็มาดูขั้นตอนกัน
ค่ะเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ หนูกรีดได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวขอเป็นตรงนี้ละกันนะคะมันจะได้รอบเลย
อ๋อ
จะเย็นๆหน่อยนะคะขออนุญาตค่ะ
กรีดอ๋อดูดอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะมันจะดูด
ตอนนี้ทรายกำลังโดนดูดจุ๊บๆจากเจ้าเครื่อง Freeze Lipo นะคะ ก็เขาก็จะมีเราเวลาเรานั่งนั่งอยู่มันก็จะมีระดับการจุ๊บที่ทำให้เราตกใจ คือเดี๋ยวจะให้พี่กิ่งนะคะพยาบาลอธิบายว่ามันคืออะไรยังไงบ้างการทำงานของเครื่องนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไอ้ที่หนูรู้สึกว่ามันแบบเดี๋ยวสั่นกึกกึกเงี้ยค่ะ เหมือนแบบนานๆค่ะมันคืออะไร
แรงดูดของเครื่องค่ะกันปุยไขมันนะคะให้
แรงดูดของเครื่อง
ใช่ค่ะให้เข้ามาอยู่ในกระป๋องเพื่อที่เอ่อความเย็นจะทำงานจะบล็อกไขมันไว้ตรงนั้นนะคะ
คือเนี่ยตอนเนี้ยพี่ดูดด้านข้างใช่ไหมคะ หนูรู้สึกตอนแรกคือไม่ได้ตึงขนาดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเหมือนแบบพอมันสั่นกึบครั้งหนึ่งเนี่ย มันเหมือนแบบเนื้อข้างๆมันดูดเข้ามาแบบกึบเข้ามาแล้วก็มันมันทำให้เราสะดุ้งอะค่ะ มันเหมือนแบบเข้ามาอยู่ในแก้วเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันคือแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้คือมันจะ นี่เขาเรียกแรงดูดไปถึงระดับไหนอะคะ
เออสูงสุดมันจะอยู่ที่สิบเก้าอะค่ะแต่ของคุณคุณทรายอะจะจะน้อยก็จะตั้งไว้ที่สิบห้า
อ๋ออันนี้แล้วนี่มันถึงหรือยังคะ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะตอนนี้มันจะหยุดอยู่แค่นี้สิบห้าจะไม่ดูดและจะไม่เจ็บไปกว่านี้แล้วตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สามองศาก็จะเริ่มทำงานความเย็นเริ่มทำงานแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือที่รู้สึกว่าตอนแรกไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยตึงไม่ค่อยดูดเท่าไหร่เพราะว่ามันเริ่มไต่ระดับตั้งแต่หนึ่งไปถึงสิบห้าใช่ไหมคือตอนนี้ตึงมาก <laughs> ตึงๆแล้วก็ตอนแรกจะเริ่มรู้สึกว่าเย็นๆคือตอนนี้ไม่รู้สึกเลยแล้วเหมือนแบบ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ชาแล้ว <laughs> ตอนนี้จะชาแล้ว ค่ะ
เหมือนอัมพาตไปแล้วตรงเนี้ยงง
ความเย็นทำงานค่ะ
ค่ะ ก็ทำงานที่สามองศาไป freeze ไขมันข้างในโอเคถ้างั้นก็ก็ก็อย่างที่เห็นค่ะมันจะหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะเดี๋ยว
ค่ะ
สี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะต่อจุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างพุงเงี้ยสมมติมันมีพุงสองข้างคือทำอันนี้ข้างเดียว
ค่ะ ค่ะอันนี้ข้างเดียวได้เพราะพื้นที่ของคุณทรายน้อยไม่เยอะเออถ้าสองจุดก็คือว่าสำหรับลูกค้าที่แบบดูแลไขมันเยอะๆเยอะๆใช่ค่ะค่ะ
อ๋อหมายถึงดึงออกมาได้เยอะๆอ๋อ นี่ของใส่ข้างเดียวทำอย่างนี้แล้วมันก็จะ
ไปได้หมดรอบเลย
มันจะไปดูดของมันเองอยู่ข้างในใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะค่ะ
งั้นอีกสี่สิบห้านาทีเรามาดูกันว่าเอาเจ้าเครื่องนี้ออกแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคตอนนี้ครบสี่สิบห้านาทีแล้วค่ะเมื่อกี้มันคายดูดเองตกใจมาก พี่ช่วยหนูด้วย
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
โอเค อึ๊บ
เจ็บ อาจจะมีม่วงๆแดงๆได้มั่งนะคะเดี๋ยวประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
คุณพระ นี่หนูโดนรถชนใช่ไหม
เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้เย็นมาก แล้วก็เป็นม่วงตรงขอบเหมือนไอ้นี่เลยอะสปาที่มันดูดแก้วอย่างนั้นนะมันจะเป็นม่วงขอบอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็อันนี้ ก็เป็นม่วง แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่เป็น แต่เย็นมากเย็นมากจริง
ค่ะ
อายนั่นน่ะดูวิดีโอดิน่ากลัวว่ะ ก็ไม่มีอะไรเนาะมันก็แค่เนี้ย
ค่ะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงอะค่ะเดี๋ยวก็จาง
อืมเย็นจริงจัง
เย็นมากสามองศา
แล้วข้างในมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่รู้สึกอะไร
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลย
อ๋อ
อย่างนี้เราไม่ได้วัดก่อนทำกับหลังทำเออ
เออใช่ลืมเลย น่าน่าจะวัดไว้ว่าแบบ
เนอะขา
แต่มันต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งถึงจะเห็นผลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นเดือนเดือน
เดือนเดือน
โอเคนะไม่ได้รู้สึกเลย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวมันเลิกเย็นอาจจะรู้สึกนิดนึงใช่ไหม
นิดนึงค่ะ
โอเคโอเค ค่ะก็อย่างงั้นวันนี้ก็เหลือตรงต้นขาอีกนิดนึงก็เดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดูแล้วกันเพราะว่าขั้นตอนก็เหมือนเดิมเด๊ะๆเลย
เหมือนเหมือนกันค่ะ
โอเคฮะ อ่าทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทั้งสามจุดเลยก็คือมีตรงพุงแล้วก็ตรงต้นขาสองข้างนะคะ ก็สามารถเดินกลับบ้านได้ปกติใช้ชีวิตปกติได้เลย ตรงใจให้ดูจุดแรกที่ใจทำนะคะ ก็จะเป็นตรงพุงใช่ไหมคะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีรอยช้ำๆม่วงๆเหลือบ้าง เพราะว่าเป็นคนผิวบางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้จับได้นะไม่เจ็บเนี่ย ปกติเลย แค่ว่ามันเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะผิวมันโดนดูดจุ๊บๆอะ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ส่วนต้นขานี่อยากจะแนะนำว่าถ้าจะมาทำอย่าใส่ขาสั้นแบบทรายมา เพราะว่ามันอันอันนี้คือข้างเนี้ยทำเสร็จก่อน สี่สิบห้า นาทีแรกก็คือจะไม่เห็น มันจะไม่เห็นรอยอะไรแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ มันก็จะแดงมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวคงต้องขอเขาหาอะไรปิดนิดนึง แล้วก็ก็คือชีวิตปกติชิลๆเดินได้ทำอะไรได้ไม่ได้ไม่ได้มีความเจ็บปวดใดๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามผลนะคะ เพราะว่าเห็นเขาว่าต้องใช้เวลาสักประมาณสัก หนึ่งเดือนนะคะ ถึงจะเราจะเริ่มรู้สึกว่าแบบว่าไอ้เจ้าตัวไขมันที่ถูก freeze นะคะ มันจะถูกดันออกไปผ่านทางระบบขับถ่ายระบบน้ำเหลืองของเรานะคะ มันก็จะออกไปออกไป เอ่อไม่มีอะไรแล้วค่ะ <laughs> ก็ยังไงก็ลองคอยติดตามกันดูนะคะ จะคลิปจะบล็อกอะไรของทรายก็ลองดู โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย